Apple จ้างอดีตวิศวกรของ Mercedes เข้ามาร่วมทีมพร้อมกัน สอง ราย อาจมีส่วนร่วมพัฒนา Apple Car สายของ Apple Watch Series เจ็ด อาจไม่รองรับ Apple Watch รุ่นเก่ากว่า ส่วนแบ่งตลาดของ iPhone หล่นมาอยู่อันดับ สี่ ก่อนเปิดตัว iPhone 13 หลุดเคส MagSafe ยืนยันชื่อ iPhone 13 Series ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า Apple จ้างอดีตวิศวกรของ Mercedes เข้ามาร่วมทีมพร้อมกัน สอง ราย อาจมีส่วนร่วมพัฒนา Apple Car Apple Car โครงการรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยตัวเองของ Apple ยังถูกนำเสนอความเคลื่อนไหวออกมาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดมีรายงานว่ามีอดีตวิศวกร Mercedes ตกลงเข้าร่วมทีมกับ Apple พร้อมกัน สอง ราย ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะเข้ามาร่วมทีมพัฒนารถยนต์สุดล้ำในอนาคตของ Apple หนึ่งในพนักงานใหม่ของ Apple ที่เคยทำงานให้กับ Mercedes มีความเชี่ยวชาญหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการผลิตยานพาหนะจำนวนมาก ระบบบังคับเลี้ยวของยานพาหนะ ไดนามิกและซอฟต์แวร์ อีกทั้งก่อนหน้านี้ยังเคยทำงานในลักษณะเดียวกันที่ Porsche มาก่อนด้วย พนักงานใหม่ของ Apple อีกหนึ่งรายก็ย้ายมาจาก Mercedes เช่นเดียวกัน แต่แหล่งข่าวไม่ได้เปิดเผยว่ามีความเชี่ยวชาญด้านใดเป็นพิเศษ ทั้งนี้ Apple ถูกลือว่าเป็นโครงการพัฒนารถยนต์ขับเคลื่อนด้วยตัวเองที่ใช้พลังงานไฟฟ้า โดยมีชื่อโครงการว่า Project Titan ถือเป็นอีกหนึ่งในโครงการลับที่สุดของ Apple ที่มา MacRumors สายของ Apple Watch Series เจ็ด อาจไม่รองรับ Apple Watch รุ่นเก่ากว่า Apple Watch รุ่นใหม่ที่คาดว่าจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ ถูกลือว่าจะได้รับการออกแบบใหม่ มีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อย ตัวเรือนขอบแบนราบ และได้รับสีสันใหม่อย่างสีเขียวอ่อน ด้วยขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าปัจจุบัน ถึงแม้จะเป็นเพียง หนึ่งมิลลิเมตร ก็นำมาซึ่งความสงสัยว่า Apple Watch Series เจ็ด จะเข้ากันได้กับสายของ Apple Watch รุ่นเก่าหรือไม่ ก่อนหน้านี้ Uncle Pen ซึ่งเป็นคนแรกที่ออกมาเปิดเผยขนาด Apple Watch Series เจ็ด อ้างว่าสายนาฬิกาของ Apple Watch รุ่นปัจจุบันและเก่ากว่ายังคงนำมาใช้กับ Apple Watch Series เจ็ด แต่ล่าสุด MacWhyBut ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ ยืนยันว่า Apple Watch Series เจ็ด จะไม่รองรับสายของ Apple Watch รุ่นเก่ากว่า เป็นเรื่องยากที่จะบอกว่า Apple กำลังทำอะไรกับสาย Apple Watch รุ่นใหม่ แต่ถ้าย้อนมองอดีตที่ผ่านมา Apple ได้ทำการปรับเปลี่ยนสาย Apple Watch เล็กน้อย แต่ยังคงเข้ากันได้กับ Apple Watch ทุกรุ่น นอกจากนี้ Apple ยังมีแนวโน้มที่จะวางจำหน่าย Apple Watch เอส อี ต่อไป ซึ่งใช้ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร และ สี่สิบสี่ มิลลิเมตร จึงเป็นไปได้สูงที่ Apple Watch Series เจ็ด จะรองรับสายนาฬิกาของ Apple Watch รุ่นเก่ากว่า ที่มา ไนน์ทูไฟว์ Mac ชมภาพจำลอง Apple Watch Series เจ็ด ที่สร้างขึ้นจากข่าวลือ แสดงให้เห็นขนาดหน้าจอและหน้าปัดใหม่ เป็นที่ทราบกันดีว่า Apple ไม่เคยออกมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในอนาคต แต่ก็ไม่สามารถปิดกั้นข่าวลือที่รั่วไหลออกมาได้ ซึ่งนำมาสู่การสร้าง Apple Watch Series เจ็ด ของเว็บไซต์ ไนน์ ทู ไฟว์ Mac ที่สร้างขึ้นโดยอ้างอิงข้อมูลที่เชื่อถือได้จากสำนักข่าว Bloomberg Bloomberg อ้างว่า Apple Watch Series เจ็ด จะมีให้เลือก สอง ขนาดเหมือนเดิม แต่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเป็น สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และ สี่สิบห้า มิลลิเมตร จากปัจจุบันที่มีขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร และ สี่สิบสี่ มิลลิเมตร โดยมีขอบตัวเรือนแบนราบที่มองแล้วนึกถึง iPhone สิบสอง และ iPad Pro รุ่นใหม่ Apple Watch Series เจ็ด รุ่น สี่สิบห้า มิลลิเมตร จะมีความละเอียด สามร้อยเก้าสิบหกคูณสี่ร้อยแปดสิบสี่ พิกเซล ขนาด หนึ่งจุดเก้า นิ้ว ในแนวทะแยง และด้านขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น ขอบตัวเรือนที่แบนราบอาจช่วยให้ Apple Watch รุ่นใหม่บางลงกว่าเดิมเล็กน้อย แต่ส่งผลเดียวกับรุ่น สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ด้วย Apple จะใช้ประโยชน์จากขนาดหน้าจอแสดงผลที่ใหญ่ขึ้น นำเสนอหน้าปัดใหม่ อย่างเช่น Continuum Atlas และ Modular Max รวมถึงหน้าปัด Nike Plus และ Airman ก็จะได้รับการปรับปรุงใหม่ด้วย ให้มีความเคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลงตลอดวัน สำหรับสาย Apple Watch ที่หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าจะมีการปรับเปลี่ยนไปตามขนาดตัวเรือนที่ใหญ่ขึ้นหรือไม่ คาดว่า Apple จะพยายามออกแบบ Apple Watch Series เจ็ด ให้เข้ากันได้กับสาย Apple Watch ที่มีอยู่เดิม เนื่องจากมีแนวโน้มที่จะวางจำหน่าย Apple Watch เอส อี ต่อไป ซึ่งใช้ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร และ สี่สิบสี่ มิลลิเมตร และถ้า Apple มีการปรับขนาดสาย Apple Watch ใหม่ จะส่งผลกระทบกับผู้ใช้งาน Apple Watch จำนวนมากที่วางแผนอัปเกรดเป็น Series เจ็ด นอกจากนี้ Apple Watch Series เจ็ด ยังถูกลือว่าจะมีตัวเรือนสีเขียวอ่อนเป็นตัวเลือกใหม่ และใช้เทคโนโลยีการเคลือบที่ดีกว่าเดิม ซึ่งส่งผลให้ขอบจอแสดงผลเข้าใกล้กระจกหรือคริสตัลแซฟไฟร์มากขึ้น ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac ส่วนแบ่งตลาดของ iPhone หล่นมาอยู่อันดับ สี่ ก่อนเปิดตัว iPhone 13 ก่อนที่ Apple จะเปิดตัว iPhone 13 ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า TrendForce บริษัทวิจัยตลาดในไต้หวันพบว่าสถานการณ์ของ Apple ในตลาดสมาร์ทโฟนทั่วโลกไม่ค่อยดีนัก โดยมีส่วนแบ่งในตลาดลดลงอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้หล่นลงมาอยู่ที่อันดับ สี่ ในฐานะแบรนด์สมาร์ทโฟนรายใหญ่ของโลก เป็นรอง Samsung Oppo และ Xiaomi ตามลำดับ ด้วยผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศอินเดีย เวียดนาม และประเทศอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้ส่งผลเสียต่อตลาดสมาร์ทโฟนทั่วโลก ในแง่ของการผลิตและความต้องการ โดยการผลิตสมาร์ทโฟนทั่วโลกในไตรมาสที่ สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปี สองพันยี่สิบ อย่างไรก็ตาม TrendForce คาดการณ์ว่าในไตรมาสที่ สาม ปีนี้ Apple จะกลับมาครองอันดับ สอง ในตลาดสมาร์ทโฟนทั่วโลกได้อีกครั้ง หลังจากเปิดตัว iPhone 13 โดยประเมินว่า Apple จะมีส่วนแบ่งในตลาดเพิ่มเติมขึ้นเป็น สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ สาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดย Samsung ยังคงรั้งอันดับหนึ่งต่อไป ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac หลุดเคส MagSafe ยืนยันชื่อ iPhone 13 Series แม้ Apple ยังไม่ได้ประกาศชื่อเรียกอย่างเป็นทางการของ iPhone รุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้ แต่ก็มีแนวโน้มสูงว่าจะใช้ชื่อ iPhone 13 Series มากกว่า iPhone สิบสอง เอส Series โดยก่อนหน้านี้พบหลักฐานสำคัญอย่างหนึ่ง เป็นแถบสติ๊กเกอร์สำหรับใช้ปิดผนึกผลิตภัณฑ์ในกล่อง Apple ได้ระบุชื่อ iPhone 13 ไว้อย่างชัดเจน ล่าสุดมีการแชร์คลิปวิดีโอถูกลบออกไปแล้ว เผยให้เห็นเคส MagSafe จำนวนมากที่อยู่ในซองพลาสติก และระบุชื่อ iPhone 13 Pro Max ไว้อย่างชัดเจน แต่เป็นไปได้ที่อาจจะเป็นของปลอมไม่ใช่เคสของ Apple คาดว่า iPhone รุ่นใหม่จะได้รับการเปิดตัววันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ โดยมีด้วยกัน สี่ รุ่น รูปแบบเดียวกับ iPhone สิบสอง Series ประกอบด้วย iPhone 13 mini iPhone 13 iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac iPhone 13 Pro เผยข้อมูลสเปคล่าสุด ตัดรุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ออก แล้วเพิ่มรุ่นความจุ หนึ่ง เทราไบต์ คาดเปิดตัว สิบสี่ กันยายนนี้ ถ้าหากการคาดการณ์ที่ผ่านมาถูกต้อง นั่นหมายความว่า เหลือเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะถึงการเปิดตัว iPhone 13 อย่างเป็นทางการแล้ว และล่าสุดได้มีการเปิดเผยข้อมูลชุดใหม่ ซึ่งระบุว่า iPhone 13 Pro กับ iPhone 13 Pro Max จะไม่มีรุ่นขนาดความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ให้เลือกแล้ว โดยภาพข้างต้นเป็นรายละเอียดสเปคบางส่วนในวงเล็บยังไม่ยืนยันของ iPhone 13 Series ทั้ง สี่ รุ่น ได้แก่ iPhone 13 mini iPhone 13 iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max ซึ่งเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับหน้าจอแสดงผล ชิปเซ็ต หน่วยความจำแรม และราคา iPhone 13 ที่เคยมีรายงานไปก่อนหน้านี้ แต่ความน่าสนใจของภาพนี้ก็คือ iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max จะเริ่มต้นที่ขนาดความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เหมือน iPhone สิบสอง Pro แต่จะไม่มีรุ่นขนาดความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ให้เลือกแล้ว และเพิ่มขนาด หนึ่ง เทราไบต์เข้ามา ถ้าหากข้อมูลนี้ถูกต้อง นั่นหมายความว่าปีนี้จะเป็นปีแรกที่ iPhone มีรุ่นขนาด หนึ่ง เทราไบต์ให้เลือก อย่างไรก็ดี ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Apple เลือกตัดสินใจแบบนี้ เพราะในยุคของ iPhone เจ็ด ทาง Apple ก็เคยยุบรุ่นความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์เช่นกัน เหลือแค่ความจุ สามสิบสอง กิกะไบต์ และกระโดดข้ามไปรุ่นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เลย หรือจะเป็นเหมือนยุค iPhone X ก็ได้ ที่ไม่มีรุ่นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แต่มีแค่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ และ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ฉะนั้นการที่ iPhone 13 Pro จะมีรุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ แม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่มีการประกาศวันเปิดตัว iPhone 13 อย่างเป็นทางการ แต่ส่วนใหญ่คาดการไว้ว่าน่าจะเป็นวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ ที่มา กิชชิน่า ดอท คอม ภาพ render จาก at the Apple Hub ศาลสหรัฐสั่งฟ้อง Apple Google หลังพบข้อมูล Siri และ Google Assistant แอบดักฟังผู้ใช้ และส่งข้อความกลับมาเป็นการโฆษณาสิ่งที่เพิ่งพูดออกไป เป็นประเด็นร้อนที่ได้รับความสนใจอยู่ในขณะนี้ เมื่อสื่อ The Washington Post รายงานว่า สาม บริษัทยักษ์ใหญ่ด้าน ไอ ที ซึ่งได้แก่ Apple Google และ Amazon กำลังมีคดีความฟ้องร้องเกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดความเป็นส่วนตัวด้วยการใช้ผู้ช่วยอัจฉริยะในการดักฟัง โดยผู้ใช้คนดังกล่าวไม่รู้ตัว เคยสังเกตกันบ้างหรือไม่ว่าในบางครั้งที่เราพูดถึงสินค้าหรือข้อความอะไรดังกล่าวขึ้นมาลอยๆโดยไม่ได้มีการทำการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตกลับมีโฆษณาดังกล่าวปรากฏขึ้นมาคล้ายกับว่ามีคนกำลังแอบฟังโดยประเด็นดังกล่าวถูกพูดถึงกันอีกครั้ง เมื่อศาลสหรัฐได้สั่งฟ้องสามบริษัทยักษ์ใหญ่ได้แก่ Apple Google และ Amazon ใช้เทคโนโลยีในการดักฟังการพูดของผู้ใช้ผ่านทางผู้ช่วยอัจฉริยะซึ่งได้แก่ Siri Google Assistant และ Alexa ทั้งนี้ทั้งสามบริษัทต่างให้การปฏิเสธเกี่ยวกับการฟังบทสนทนาเพื่อใช้ในวัตถุประสงค์อื่นนอกเหนือจากการช่วยเหลือผู้ใช้ตามที่ได้ถูกออกแบบมารวมถึงด้านฟังเพลงซึ่งโฆษกของทาง Amazon กล่าวว่า Amazon มีการจัดเก็บข้อมูลด้านเสียงเมื่ออุปกรณ์ตรวจจับคำที่เป็น Wake Word หรือคำที่ถูกเรียกใช้งานยกตัวอย่างเช่นเรียกชื่อ Alexa ซึ่งจะมีเสียงส่วนหนึ่งที่ถูกนำไปรีวิวแบบแมนนวลอีกทีทั้งนี้ผู้ใช้งานสามารถจัดการเลือกไม่ให้บันทึกเสียงก็ได้เช่นกันด้าน Google เผยว่า Google Assistant จะไม่มีการเก็บข้อมูลสำหรับการโฆษณาแต่ข้อมูลจะถูกจัดเก็บอย่างปลอดภัยส่วน Apple นั้นถูกฟ้องร้องไปแล้วหลายคดีโดยเฉพาะเรื่องของการออกแบบ Siri ที่เปิดใช้งานเองโดยที่ผู้ใช้ไม่ได้เรียกใช้งานแต่ในระยะหลัง Apple ให้ความสำคัญกับเรื่องความเป็นส่วนตัวมาตลอดการออกแบบ Siri ใหม่ที่สามารถเปิดปิดการใช้งานได้ตลอดเวลาอีกทั้งยังมีไอคอนบอกอีกด้วยว่าเมื่อใด นิโคล ออเซอร์ ผู้อำนวยการองค์กร เอ ซี แอล ยู ในแคลิฟอร์เนียเผยว่าคดีความฟ้องร้องนี้เป็นสัญญาณที่ผู้ใช้ควรตระหนักได้แล้วว่าข้อมูลของเราถูกเทคโนโลยีด้านเสียงเก็บข้อมูลไปแล้วเท่าไหร่ซึ่ง Siri ไม่ได้ทำงานให้เราแต่ Siri ทำงานให้ Apple ต่างหากที่มา วอชิงตันโพสต์ ดอท คอม และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับผมแอดมินต้นกล้าสวัสดีครับ